มาดูคู่เอกครับผ่านตาชั่งเรียบร้อยแล้วครับเพชรนำโชคสจโต้งปราจีนเอาแนะนำตัวทางบ้านนะครับผม
สวัสดีครับผม ต้องจับไหมครับ
แนะนำ
ผมเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่117 เคยชกไหม117เนี่ย
ครับ 117ก็ต่อยบ่อยครับ
วันนี้โอเคไหมล่ะ117เนี่ย
ก็
ตึงไหมหรือว่า
เทรดอยู่ครับ
ตึงนะ
ครับตึง
แต่ว่าก็คุมมากี่โลอะ
4 โลกว่าครับ
ก็พอๆกันแล้วเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
163ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปล่อย58ครับ 18ย่าง19แล้วครับ
ของเรานี่เตะขาต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้อง
ใช่
เมื่อเช้าถ่ายรูปกับเพชรท่าเรือใครยาวกันเนี่ย
ไปท่าเรือครับ
ยาวเขายาวกว่าหลายเซนไหม4 เซน5 เซนได้ไหม
ประมาณ 4-5 เซนครับ
เคยเจอไหมโยยาเนี่ย
นั่นก็โหบ่อยครับ
บ่อยนะเสียเปรียบตลอด
ไม่เสียเปรียบตลอด
แต่วันนี้น้ำหนักนี่มันน่าจะเท่ากันไม่น่าจะเสียเปรียบมากนะเขามีอะไรที่น่ากลัวไม่ใช่อะไรที่เห็น
ใช่ เขาก็มีลูกจุกจิกครับฝีมือครับ
เราต้อง
แข้งซ้าย
เอาลูกบู๊ลูกชนเนี่ยเดินบี้เดินชนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศหน้าเสือวันนี้ทีมงานสจโต้งนี่เต็มมุมแน่นอน
เต็มมือ
ล่าสุดชกไว้ที่
รังสิตนี่แหละครับตั้งแต่24
เป็นไง
มีนาครับ
มันหลังจากนั้นเป็นไงเจ็บด้วยไง
เจ็บไฟนั้น เจอพี่ปังตอ
เจ็บเลยวันนั้นรักษาตัวอยู่หลายเดือนนะในร่างกายคิดว่ามันเข้าที่เข้าทางไง
เจ็บเลยครับ สายเดียว ตอนนี้ก็เต็มร้อยแล้วครับ
เต็มร้อยนะ อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากให้ขับเชียร์หน่อยวันนี้ครับ
ก็ฝาก FC แฟนคลับ จังหวัดศรีสะเกษด้วยครับวันนี้เพชรนำโชคมาแจ้งเกิดแน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายผมไป มาดูคู่เอกนำรายการครับผ่านตาชั่งเรียบร้อยแล้วเพชรท่าเรือเอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรท่าเรือโอเคสีครับผม
แม่ใครเห็นเพชรท่าเรือต้องยิ้มไว้ก่อนนะ
ครับ
เชือกเวทีวันนี้ยังแข็งแรงนะ
ครับผม
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
117ครับ
117มาว่าเช้าเท่าไหร่
117 117.1ครับผม
อ่ะเขาเกินจุดหนึ่งนะซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่เด็ก99
ทีเด็ด99ซ้อมมากี่วันนะ
ซ้อมมา เดือนหนึ่งได้ครับ
เดือนนี้ของเรานี่ฝีมือ
ครับผม
วันนี้จะถอยแล้วจะเดินดี
ไม่ถอยครับ
ไม่ถอยนะ
ไม่ถอยไม่เดินครับผม
มา <laughs> ให้ร้อยเข้ามากับเพชรนำโชคเราเคยเจอกันยัง
ครับผม ยังครับยังไม่เคย
ยังนะเห็นก็ไม่เขามีมวยเป็นสไตล์ยังไง
มวยต่อยหมัดเตะขา
เขาเตะขาต่อยมาต่อยหน้าประมาณนี้นะ
ครับผม
เราแก้มาแล้วนะ
เก้มาแล้ว
เราสูงเท่าไหร่เอา
สูง170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อย
56 57ครับ
ล่าสุดแพ้ใครวันนั้น
ล่าสุดชนะครับผม
เอาชนะใครวันนั้น
ชนะเพชรชาวเล็กครับผม
แล้วก่อนหน้านั้นอีกทีนะ
ส่วนนี้อีกทีแพ้
จะไป3ไฟต์อะแพ้
จำไม่ได้ครับ
ชนะ 3 ไฟต์เนี่ยชนะกี่ไฟต์
ชนะ2ครับผม
แพ้1นะ
ครับผม
เวทนี่โอเคไหม117เนี่ยต้องคุมเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ3 กิโล
สบาย 3 กิโลสบายสบายนะ
ครับผม
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
พ่อน้องครับผม
อ่ะฝากแฟนครับเชียร์นะวันนี้
ขอวันนี้ฝากแฟนมวยชาวน้องทุกคนช่วยเชียร์ผมนะครับตอนนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคโชคดีครับผม